คราวนี้เรามาดูภาพพุทธประวัติต่อครับนะ พุทธประวัตินี้เราเล่าตามภาพที่หนึ่งนะทบทวนเพื่อนที่มาใหม่ครับภาพที่หนึ่งดูภาพนี้นะครับ ภาพแรกนี้ เธอจดไม่ทันก็ไปลอกจากเพื่อนกันแล้วกัน ภาพแรกนี้เป็นภาพที่พระนางสิริมหามายาสุบินนิมิตราชาศัพท์ก็เรียกสุบินนิมิตเห็นพญาช้างเผือกถือดอกบัวมาถวาย หญิงคนใดนะครับที่แต่งงานแล้วนะครับ แล้ว ฝันเห็นช้างเห็นพระราชาเห็นเทวดาก็บอกคนมีบุญจะมาเกิดก็ว่างั้นนะพระนางสิริมหามายาก็เหมือนกันครับ ฝันเห็นช้างเผือกถือดอกบัวมาถวายตื่นเช้ามาก็ให้พราหมณ์ ปโรหิตภาพที่สองครับ ทำนายฝันว่าเกิดอะไรขึ้นกับพระนางสิริมหามายา พราหมณ์ก็ทำนายว่าจะมีผู้มีบุญญาธิการมาจุติมาเกิดด้วยนะ
อันนี้ช้างเผือกหรือว่าช้าง
ช้างเผือก เผือกสีอะไรครับช้างสีชมพูเป็นช้างเผือกช้างขาว นะไม่ใช่เฝือกนะถ้าเฝือกเนี่ยช้างพิการแล้วใส่เฝือก ช้างเผือกนี่คือช้างออกสีขาวสีชมพู แต่ ถ้าเป็นช้างเฝือกถ้าเป็นฟอฟันนี่ก็ช้างขาพิการต้องใส่เฝือกไปหาหมอ นะ ตื่นเช้ามาก็ให้พาบริษัททำนายฝันนะก็ทำนายว่าผู้มีบุญญาธิการจะมาจุติมาเกิดด้วย แล้วอยู่ต่อมา10 เดือนพระนางก็ประสูติพระโอรสที่สวนลุมพินีวันภาพที่3เราจดแล้วนะ ต่อไปภาพที่4ครับอสิตาดาบสเข้าเยี่ยมถวายพระพรหลังจากที่ประสูติได้3 วันครับนะวันที่5ก็คือพระเจ้าสุโธทนะ นะเชิญพราหมณ์108 คนมาเลี้ยงนะเหมือนนิมนต์พระไปเลี้ยงอาหารที่บ้านนะครับ คล้ายๆกัน นะเวลาเราทำบุญบ้านหรือทำบุญลูกชายได้ลูกชาย นะก็จะนิมนต์พระไปฉันที่บ้าน อันนี้ก็เหมือนกันก็เชิญพราหมณ์108 คนมาที่บ้านแล้วก็ให้ทานข้าวที่บ้านนะ แล้วก็คัดพราหมณ์8 คนที่เก่งที่สุดในจำนวนพราหมณ์108ครับในเมืองนั้นนะครับ ให้ทำนายลักษณะแล้วก็อะไรครับให้ขนานพระนามใช่ไหมเราจบไปแล้วนะครับ มีพราหมณ์อยู่7 คนชูนิ้วคือ2 นิ้วบอกว่า เจ้าชายสิทธัตถานี้จะได้เป็นพระพุทธเจ้า หรือจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดินะแต่มีพราหมณ์หนุ่มอยู่คนหนึ่งนะชื่อว่าพราหมณ์โกณฑัญญะชูนิ้วคือนิ้วเดียวบอกว่าเจ้าชายองค์นี้จะต้องออกผนวดแน่ๆมีพราหมณ์โกณฑัญญะพราหมณ์คนหนึ่งยกนิ้วคือนิ้วเดียวครับนะนี้เราจดตรงถึงตรงนี้ครับต่อไปภาพที่6ครับคันนี้นะเราจะได้จดต่อเลยนะ ก็ได้ทรงศึกษากับครูคนแรกก็คือครูวิศวามิตรครับนะครูคนแรกของพระองค์นะ เรามีครูคนแรกทุกคนใช่ไหม ครูคนแรกของเราคือใครรู้ไหม พ่อแม่ถูกต้องแล้วเรามาโรงเรียนครับมาโรงเรียนครูคนแรกของเราจำชื่อครูได้ไหม ครูอะไร นี่ครูเดียอินทปัญญาแน่ๆเลยใช่ไหมอนุบาลครูอะไรครูคนแรกเรา ครูบี แสดงว่าพวกเรายังจำครูคนแรกได้ใช่ไหมครูแตงครูเดียเหมือนกันวัดใหญ่ ฉะนั้นครูคนแรกของเรานี่สำคัญเราเข้าโรงเรียนวันแรกเป็นไงจำเหตุการณ์เราเข้าโรงเรียนวันแรกได้ไหม
ร้องไห้
ร้องไห้ส่วนใหญ่จะร้องไห้คุณแม่ก็จะไปแอบมองนะคุณพ่อก็จะแอบมองว่าเอ๊ะมันเป็นไงนะ เราเข้าโรงเรียนวันแรกนะครับพระอาจารย์ดูในภาพนะในภาพที่เขาออกมาทางสื่อ YouTube อ่ะ พอส่งลูกเรียนปั๊บเป็นไงพ่อก็ต้องแอบตามกำแพงบ้างแม่ก็ต้องแอบตามหน้าต่างบ้างคอยดูลูกว่ามันจะร้องไห้หรือเปล่านะ เจ้าชายก็เหมือนกันครับครูคนแรกของพระองค์คือครูวิศวามิตรครับจำได้ครับจำได้ครูคนนี้ก็ให้ความรู้